ร้อยสามเก้า มันมันน่าซื้ออยู่ ภูมันสวย
ไม่มีคนซื้อ
เปลือกบางแต่คนเลือกเป็นนะ
คนไม่เอาเลย
นี่เอาก็เลือกเป็นเนาะ ใครอ่ะ
ฮัลโหลนึกว่าตายไปแล้ว เออนึกว่ามันตาย โทรตั้งแต่เช้ายังคืนพ่อบอกว่าพ่อบอกว่านอนตายแล้ว
โอ้บ่ได้กินหรอกพี่น้องเอ้ย
ไม่ลุกเลยนอนไม่ทำอะไร เออแค่นี้แหละ โทรมาบอกว่าโอนตังไปให้ กลัวตายเออก็เพิ่งเห็นเนี่ยเพิ่งตื่นนอนอะไรเป็นวี่เป็นวัน
ฮะ
เอาไปไม่ไหว
กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
รอไปเถอะ
เนี่ยเที่ยงได้แล้ว
เลิกได้กี่ทุ่มแล้วทีเนี่ย
ก็เดี๋ยวก็เข้าแล้วเนี่ยนี่มันกี่โมงแล้วล่ะ
บัตรเดียวกันไหม
เดียวกันสีเดียวกัน ได้คิวมาโคตรเดียว
มันสิยังบ่นั่นล่ะได้ได้บัตรเบอร์ใด
คิวคิวคิว
สีชมพูโอ้ยมันบ่ย่างอยู่เพราะว่ามันบ่หลาย ทั้งลงรถก็มีทั้งอันน้อยอันใหญ่ แต่หมู่ข่อยได้อันเบอร์อันสีขาวเบอร์แปดสิบยังย่านบ่ได้อยู่หน่วยละห้าสิบ
เสียมพูจากทุ่มเนี่ย
ทุ่ม
ทุ่มหนึ่ง
ไม่ถึงหรอกสีขาวหมดเขาก็เรียกแล้ว
นวดแล้วเข้าเข้ามาเรื่อยเนี่ย
มันก็แค่บัตรหมดนะเท่งเข้าใจไหม เขาแจกคนละกี่ใบแต่แจกร้อยใบก็แค่ร้อยใบ
เขาจำกัดเวลาเนาะเข้ามาคนละสิบนาทีสิบนาทีเงี้ย
แล้วเขาก็จำกัดไงเนี่ย
โอ้พี่น้องเอ้ยพอได้กินหรอกคนหลายคัก เปิดม่านวะเนี่ย ร้อยสามเก้าเกรดพรีเมียมจนว่า
เท่งร้อยสามเก้าก็น่าซื้อคิว ข้างนอกโลทั้งสองร้อยนี่สองร้อยสาม
โอ้
เก้าเก้าซื้อไปขาย
ฮะ ไป
ซื้อเก้าเก้าไปขาย
อืม
ซื้อเก้าเก้าไปขายได้สัก สิบลูกก็พอแล้ว เอาลูกละห้าสิบบาทก็พอ ลูกก็ได้ห้าร้อยละ
นี่ผู้สวย ผู้สวย
อันนี้ร้อยสามเก้า
อืมสวย
เนี่ยละห้าสิบบาทแตก อันไหนสวยนี่เหรอตรงนี้สวยเหรอ
อ่ามีเนี่ย
หนามแหลมๆมาเหรอ
เออ
เออ
บางด้วยนะ
แต่ว่าเก้าเก้าอ่ะเปลือกหนา
ฝากซื้อไหนวะเนี่ย ฝากเขาซื้อให้ไหมนะ
บ้าพ่อ ใครจะต้องมารับฝากแกเขาต้องไปจ่ายเงินตรงโน้นอีก
เลือกให้หนูสักลูกได้ไหม
ใครว่ามันไม่สุกมันสุกแล้วไม่เห็น
อยากได้สักลูก
แตกๆฮะ
สูก็ดิ สูก็ดิก็มันแตกแล้วไง
อืม
รีบหมดแล้วเนาะ
เอาอันไหนใหญ่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนที่เลือกสวยเนี่ย
เอาพอดีพอดีหนูเลือกไม่เป็นว่ายังไง
เนี่ย
เอาหัวตู้ตู้
เงินกระเป๋าของ
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นนู่นนู่นน่ะใกล้ๆคนท้องอ่ะใกล้ๆคนท้องอ่ะ นั่นแหละ
ร้อยสามเก้าคนไม่ค่อยเลือก
เนี่ยเนี่ยลูกงามเนี่ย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 
ไหนไหน
สองลูกติดกันไหนไหม
กลมๆอ่ะ
กลมๆอ่ะเออเออน่ะตัวข้างล่างน่ะ
อ่าอ่าอันนั้นแหละ
เออน่ะลูกสวยน่ะ
เออเออเนี่ย
อ่าลูก
คมแล้วน่ะ
เอาลูกนั้นเท่าไหร่ลอง ขอดูได้ไหม
อันนั้นภูรีบ
อ่ามันนูนน่ะ
อ๋อมันแหลม
เนี่ยที่ขาน่ะน้อง
ตรงตีนนะ
ที่ที่เท้าน่ะข้างหน้าน่ะ เออลูกนั้นน่ะภูสวย หิ้วไม่ไหว ตายแล้วทรมาน
ห่อไป
เท่งเห็นลูกกลมๆนั่นไหมเท่งเห็นลูกกลมๆนั่นไหม
อืม
นั่นน่ะนั่นน่ะภูสวยอะน่ะ
กล่องมันเต็มเลย ห้าสิบบาทคุณไม่มีใครเอาแล้วเธอดูดิ
เนี่ย อุ้ยห้าสิบบาทเหลือบาน
นี่ไงเต็มพร้อมไง
เนี่ยเนี่ยเปลือกเนี่ยภูใหญ่แต่เปลือกหนา
หืม
อันนั้นน่ะภูใหญ่แต่เปลือกหนาที่กำลังใส่ถุงนั่นน่ะ
อืม
ภูใหญ่เนอะ แต่เปลือกมันหนาน่ะ คนนี้เลือกทุเรียนไม่เป็นมีแต่เปลือกหนา เท่งลูกนี้เป็นไงเท่งลูกเนี้ย
กลัวไม่สุกว่ะเด็ก
ลูกนี้เหรอ
อืม เพราะเขาไม่ให้เคาะด้วย ไม่เคาะ ไม่เคาะ
เปลือกหนาเนี่ย
หัวมันรีบ ทุเรียนหัวมันรีบ ภูไม่เต็ม